ถ้าใครที่อยากจะเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีนะคะ ก็ควรดูคลิปนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าคลิปคลิปนี้นะคะไฟก็จะอธิบายทุกรายละเอียดขั้นตอนนะคะ ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะได้มาเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับ Fight Mila Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ค่ะ เรื่องเนี่ยก็มีอยู่ว่าก็มีการตั้งกลุ่ม Facebook ขึ้นมา ซึ่งเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เป็นกลุ่มที่ คนในประเทศไทยเนี่ยอยากจะหนีออกจากประเทศนะคะ เพื่อไปใช้ชีวิตในต่างแดน แล้วทีเนี้ยเพื่อนก็เลยเชียร์ไฟประมาณว่าแบบเฮ้ยไฟแกต้องไปโพสต์เรื่องของตัวเองแล้วแหละว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วเป็นมาเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีได้ยังไง เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าเออเออก็ได้นั้นก็ลองไปโพสต์ เสร็จแล้วพอไปโพสต์นะคะ ได้เสียงตอบรับมาเยอะมากนะคะ ก็คือมีคนถามคำถามเข้ามาเยอะมาก แล้วด้วยความที่ว่าไฟเนี่ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์เราก็คือเราอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลาเลย เราไม่สามารถแบบว่าตอบคำถามใครได้แบบทันท่วงทีเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะนั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ไฟก็เลยมาตั้งคลิปแล้วก็ทำคลิปเพิ่มก็คือเป็นคลิปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ ก็คือจะรวบรวมคำถามที่ คิดว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นคำถามที่ทุกคนถามมาเยอะ แล้วก็ไฟก็จะมาตอบในคลิปคลิปนี้ ถ้าใครที่อยากจะเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีนะคะ ก็ควรดูคลิปนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าคลิปคลิปนี้นะคะ ไฟก็จะอธิบายทุกรายละเอียดขั้นตอนนะคะ ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะได้มาเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอดูโพยเช่นเคยค่ะ ไฟเป็นคนชอบดูโพยนะคะ คือจำอะไรไม่เคยได้เลยค่ะ เพราะว่าสมองเนี่ยใช้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การอ่านหนังสือ หรือว่าการเรียนภาษานะคะ ก็จะเยอะเหลือเกิน ก็นั้นเรามาดูคำถามแรกเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ นี่ก็คือมาจาก YouTube นี่เองนะคะ มีน้องคนหนึ่งถามมาว่า อยากให้พี่เล่าว่าไปทำงานที่เยอรมนีได้ยังไงค่ะโอ้โห ถ้าจะให้เล่าเรื่องนี้นะคะ คือเรื่องนี้ยาวมากเลย โอเค ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิป คิว แอนด์ เอ ก็จะตอบคำถามเกี่ยวกับตัวไฟเองด้วยแล้วกันเนาะ ตัวไฟเนี่ยอยู่ในประเทศเยอรมันมาแล้วประมาณ หก ปีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะมาประเทศเยอรมนีหรอกค่ะ ตั้งใจจะไปประเทศอื่น แต่ด้วยความที่ว่าเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย ก็คือปี สองพันสิบสี่ อ่ะ เออ โห นานมากอ่ะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ก็คือไฟได้รู้จักพวกนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ที่ไปทำการแลกเปลี่ยนที่คณะ เอส ไอ ไอ ที ซึ่งเป็นคณะอ่านานาชาตินะคะในในมหาลัยธรรมศาสตร์เอออันดับแรกต้องบอกก่อนเลยค่ะไปจบพยาบาลอ่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราได้เจอเพื่อนนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะเยอะแยะมากมายค่ะมาจากประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วเราได้ไปรู้จักเขาใช่ไหมคะพอเราได้ไปรู้จักเพื่อนนักเรียนแลกเปลี่ยนปุ๊บเออเขาก็พูดแบบมุมมองของคนเยอรมันหรือบอกว่าประเทศเยอรมันดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วตัวไฟก็เลยเออโอเคก็ได้ ถ้าสมมติว่าประเทศเยอรมันมันดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาประเทศเยอรมันแล้วกันเพราะด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยพอไฟเรียนจบพยาบาลใช่ไหมคะก็บอกตัวเองแล้วแหละว่าเออฉันยังไม่อยากเป็นพยาบาลในเมืองไทย ฉันอยากจะเหมือนหาประสบการณ์ในชีวิตตัวเองก่อนเนาะว่าแบบเออโลกกว้างมันเป็นยังไง เพราะว่าการที่เราอยู่ประเทศไทยเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้เห็นมุมมองของประเทศอื่นเนาะถ้าเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศนั้นหรือประเทศอื่นๆจริงๆเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเอ๊ะทำยังไงอ่ะฉันถึงจะสามารถไปอยู่ในต่างประเทศได้โดยที่ฉันไม่ต้องใช้เงินมากมายในการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศหรือต่างแดนไฟก็เลยไปเจอโครงการโครงการหนึ่งนะคะที่เรียกว่าโครงการ Au Pair ค่ะคือโครงการ Au Pair เนี่ยก็คือเริ่มต้นเลยปีแรกในประเทศเยอรมนีเนี่ยค่ะไฟก็มาในวีซ่าประเภท Au Pair ค่ะซึ่งวีซ่าประเภท Au Pair นะคะก็จะเป็นวีซ่าเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กเป็นวีซ่าที่เราสามารถไปต่างประเทศได้โดยใช้งบไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะในการเตรียมตัวก็อาจจะมีงบในเรื่องการเรียนภาษาหรือว่างบในการจ่ายค่าเครื่องบินในการบินมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการเป็น Au Pair หรือเป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยเราก็จะได้อยู่กับ Host Family นะคะแล้ว Host Family เนี่ยแหละค่ะเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องห้องพักให้กับเราแล้วก็เรื่องคลาสเรียนมันก็เลยทำให้ไฟแบบปีแรกมาประเทศเยอรมนีโดยมีคนดูแลและเราก็ยังได้เรียนภาษาเยอรมันไปในตัวด้วยแลกด้วยการเลี้ยงเด็กหรือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกให้เขานะคะเป็นเวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวันทีนี้พออยู่ไปอยู่มาเรียนภาษาเยอรมันไปเรียนภาษาเยอรมันมาติดใจติดใจโอเคอยู่ต่อก็ได้ค่ะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเออมันก็ยังชินหรือว่าเรายังเที่ยวไม่ครบหรือเรายังรู้สึกแบบเออมันยังไม่สุดอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจหลังจากที่เป็น Au Pair นะคะไฟก็เปลี่ยนเป็นวีซ่าเรียนภาษาค่ะในประเทศเยอรมนีเนี่ยวีซ่าเรียนภาษานะคะเราก็จะต้องมีเงินในบัญชีประมาณแบบเกือบสี่แสนเนาะตอนเนี้ยที่จะโชว์ให้เขาเห็นนะคะว่าในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในการอยู่ในประเทศเยอรมนีเนี่ยเรามีเงินดูแลตัวเรานะคะประมาณสี่แสนซึ่งบัญชีบัญชีนี้ที่เราตั้งขึ้นมาหรือทำขึ้นมาเนี่ยจะเป็นบัญชีปิดที่เราสามารถฝากถอนได้แค่เดือนต่อเดือนค่ะเพราะว่าเขาต้องการ fix ตัวเราเลยว่าเราแบบไม่ได้ยืมเงินใครมาเพื่อเปิดบัญชีแล้วหลังจากนั้นพอได้วีซ่าแล้วโอนกลับคืนฉะนั้นบัญชีปิดตัวนี้ก็คือจะสามารถถอนเงินได้แค่เดือนละครั้งค่ะนะคะหลังจากที่ไฟเรียนภาษาในประเทศเยอรมนีไปได้แล้วประมาณสองปีก็เลยบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราอะ ออกจากบ้านมานานแล้วนะ เราควรจะทำอะไรให้มันเป็นกิจจลักษณะเสียที แล้วด้วยความที่ว่าไฟจบพยาบาลมาใช่ไหมคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะต้องมีอะไรแล้วแหละ ที่เราสามารถทำในเยอรมนีได้ หรือว่าเราจะสามารถเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีได้ไหมนะ มันก็เลยเกิดการค้นหาข้อมูลนะคะว่า เอ๊ะทำอย่างไรเนี่ยไฟถึงจะสามารถเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีได้ แล้วหลังจากนั้นไฟก็เลยได้ค้นเห็นนะคะว่า อ้าว จริง ๆ แล้วอ่ะพยาบาลในประเทศเยอรมนีเนี่ยมันขาดมากเลยนะ รัฐบาลเยอรมันต้องการพยาบาลมาก แล้วในเมื่อเราจบมาแล้วอ่ะ มันเป็นวิชาชีพที่ดีแล้วก็เป็นอาชีพที่ขาดในประเทศเยอรมนีทำไมเราไม่ลองสักตั้งล่ะ ไหนๆเราก็มาอยู่เยอรมันได้นานแล้วอะไรเงี้ย เป็นคำถามที่สองที่น้องๆถามมาเนี่ยว่าต้องหาข้อมูลจากที่ไหนหรือว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะคะค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า การที่เราจะเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีนะคะ มันก็ ถามว่าง่ายไหม ก็ง่าย ถามว่ายากไหมก็ยาก ขึ้นอยู่กับว่าใจคุณอะรักแค่ไหนที่จะสู้หรือว่าที่จะเรียนรู้หรือที่จะพยายามเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมัน ฉะนั้นถ้าจะพูดถึงขั้นตอนการเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมันนะคะ ก็จะมีอยู่ขั้นตอนหลักๆเลยก็คือเราเนี่ยจะต้องเรียนภาษาเยอรมันค่ะ เพราะว่าพยาบาลในประเทศเยอรมนีคุณต้องใช้ภาษาเยอรมันค่ะ ไม่มีการว่าไม่มีคำว่าใช้ภาษาอังกฤษ โอเค คุณอาจจะ mix ได้บางครั้งเวลาคุยกับหมอเวลาเราพูด แล้วแบบเราหาศัพท์ไม่ได้จริงๆ หมอก็จะเข้าใจค่ะว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพยาบาลในประเทศเยอรมนีนะคะ ต้องพูดภาษาเยอรมันค่ะ ต้องพูดภาษาเยอรมันเท่านั้นนะคะ นี่ก็คือจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนไทยที่อาจจะหมดไฟหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้ฉันไม่ไหวแล้วฉันฉันยอมแพ้ดีกว่า อาจจะเป็นเรื่องภาษานี่แหละค่ะที่เป็นตัวหลักสำคัญเลยที่ทำไมถึงทำให้คนไม่สู้ หรือว่าไม่พยายามที่จะมาเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนี การเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ถ้าสำหรับการเป็นพยาบาลเนี่ยเราจะต้องได้ บี สอง ค่ะ ซึ่ง บี สอง เนี่ยก็คือได้โดยการที่ว่าไปสอบ certificate ได้ใบประกอบมาเรียบร้อยนะคะว่าโอเค ฉันเป็นบุคคลที่สามารถพูดภาษาเยอรมัน หรือว่าเรียนภาษาเยอรมันในระดับ บี สอง เป็นกิจลักษณะแล้ว โดยมี certificate ตัวนี้เป็นตัวการันตี หลังจากนั้นนะคะสิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องทำการเทียบวุฒิค่ะ การเทียบวุฒิในที่นี้ก็คือการเอาดีกรีของเรานะคะในประเทศไทยเนี่ยมาทำการส่งไปที่รัฐบาลนะคะ ให้เขาเปรียบเทียบชั่วโมงการเรียน แล้วก็ชั่วโมงการฝึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพยาบาลไทยเนี่ยเรียนเทียบเท่ากับ พยาบาลเยอรมันหรือเปล่า ซึ่งในการส่งเอกสารพวกนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับรัฐเลยว่าเขาจะต้องการภาษาเยอรมันหรือภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่ารัฐบาเยิร์นที่ไฟอยู่เนี่ยเขาให้ใช้ภาษาเยอรมันค่ะ ฉะนั้นก็ต้องทำการแปล หลังจากนั้นพอเขาเทียบวุฒินะคะ เราใช้เวลารอในการเทียบวุฒิเสร็จแล้วเขาก็จะตอบคำถามกลับมาค่ะว่าอ่ะ ฉันเทียบวุฒิให้เธอแล้วนะ แต่ฉันมีความรู้สึกว่าชั่วโมงที่เธอเรียนมาเนี่ยมันไม่พอ หรือว่าชั่วโมงที่เธอฝึกมาเนี่ยมันไม่พอหรือเทียบเท่ากับพยาบาลในประเทศเยอรมันพอหลังจากที่เราเทียบวุฒินะคะ แบบคำตอบแต่ละคนมาไม่เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนตัวไฟตอบมาให้ไฟสอบใบประกอบโรคศิลป์ตัวไฟก็ต้องไปสอบใบประกอบโรคศิลป์เยอรมัน บางคนนะคะ ประสบการณ์ยื่นกี่ปีก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องสอบใบประกอบอยู่ดี หรือบางคนนะคะก็คือโชคดี ไม่ต้องสอบหรือไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ก็คือได้ใบประกอบโรคศิลป์เยอรมันเลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ซึ่งการเทียบวุฒิเนี่ยไฟพูดจริงๆเลยตามประสบการณ์หรือว่าตามที่ฟังมาหรืออ่านมาคือ ไม่มีเหตุผลจริงๆอะว่าแบบเอออะไรคือบรรทัดฐานล่ะคะที่จะทำให้เราไม่ต้องสอบใบประกอบโรคศิลป์หรือว่าเราจะผ่านในการเทียบวุฒิเลยอะตัวนี้ไม่รู้จริงๆ พอหลังจากที่ได้วุฒิมาแล้ว สอบใบประกอบโรคศิลป์ผ่าน เราก็จะได้ใบประกอบโรคศิลป์เยอรมันมา หลังจากนั้นเนี่ยแหละค่ะ คุณสามารถล่อนใบสมัคร โรงพยาบาลที่ใดในประเทศเยอรมนีก็ได้ค่ะ ซึ่งมันง่ายมากแล้วก็ มันได้งานทุกที่อะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าพยาบาลเป็นมันมันเป็นอาอาชีพที่ขาดแคลนไม่ว่าคุณจะไปสมัครโรงพยาบาลไหน คุณได้งานทุกโรงพยาบาลเลือกเลยค่ะ เลือกเลยนะคะว่าคุณอยากไปโรงพยาบาลไหนนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีคำถามต่อมาอีกค่ะว่า ต้องหาข้อมูลจากไหนเนี่ย ตัวนี้แหละค่ะ นี่จะเป็นปัญหานิดนึงสำหรับคนที่อยู่ประเทศไทย การคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ ถามว่าคุณสามารถทำเองได้ไหม ขั้นตอนทุกอย่างคุณสามารถทำเองได้ค่ะ แต่อาจจะต้องมีคนช่วยนิดนึงในการอ่านภาษาเยอรมัน หรือว่าเป็นคนคอยช่วยติดต่อรัฐบาลให้อะไรอย่างเงี้ย เลยทำให้คนไทยนะคะ พึ่งเอเจนซี่ค่ะ ซึ่งเอเจนซี่พาพยาบาลมาเยอรมันเนี่ยจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากแล้วนะคะ ตอนเนี้ยเราก็ต้องอาจจะต้องเสียค่าดำเนินการนู่นนี่นั่นให้เขานะคะ เพื่อให้เขาดูแล หรือว่าหาที่พักหรือโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ให้ แต่ในส่วนตัวนะคะ การที่มาจากกับเอเจนซี่เนี่ยมีข้อดีข้อเสียค่ะ โดยที่ว่าโอเค คุณมากับเอเจนซี่เขาดูแลคุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลเอกสาร แต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อเสียของการเข้าเอเจนซี่เลย คือคุณไม่สามารถเลือกโรงพยาบาลได้ด้วยตัวคุณเอง การที่คุณไม่สามารถเลือกโรงพยาบาลได้ด้วยตัวคุณเอง ก็คือคุณไม่สามารถเลือกวอร์ดได้ คุณไม่ได้สามารถเลือกได้ว่าคุณจะไปอยู่ในเมือง นอกเมืองหลังเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าคุณจะต้องไปโรงพยาบาลที่เอเจนซี่กำหนดเท่านั้น นี่คือข้อเสียของการที่ เข้าเอเจนซี่ค่ะ เพราะว่า เราไม่สามารถเลือกด้วยตัวเราเองได้ ฉะนั้นก็ถ้าถามไฟนะคะสำหรับน้องพยาบาลที่จบใหม่ หรือคนที่มีกำลังทรัพย์นิดนึง หรือมีความรู้สึกว่าตัวเองอยากจะมาหาอะไรที่ดีกว่า หรือว่าอยากมาทำด้วยตัวเองเนี่ยไฟแนะนำให้น้องๆมาด้วยวีซ่าเรียนภาษา หรืออาจจะมาเป็น au pair เหมือนไฟก็ได้ค่ะในปีแรกเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆระดับเรื่องภาษาแล้วก็ทำการเทียบวุฒิจนได้ใบประกอบโรคศิลป์ไป ถามว่า ไว้ใช้เวลาทั้งหมดนะคะในการทำขั้นตอนเหล่านี้ไฟใช้เวลาประมาณพูดได้เลยว่าประมาณเกือบปีหนึ่งเต็มๆ เพราะด้วยความที่ว่า อืมมันต้องรอการเทียบวุฒิแล้วไหนเราจะต้องไปสอบอีกรอใบประกอบอีก มันก็เลยทำให้เราใช้เวลานาน แต่ว่าถามว่าตอนนั้นอะณจุดๆนั้นแล้วอะในช่วงที่เรารอเนี่ยจริงๆเราก็สามารถสมัครงานได้นะคะ โดยการที่เราก็จะได้เป็นผู้ช่วยค่ะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราเอาตัวเรามาอยู่เยอรมันแล้วเนี่ยคืออะไรก็ง่ายหมดค่ะ ฉะนั้นก็คืออยากจะแนะนำน้องๆที่แบบเหมือนจบใหม่หรือว่าอ่าต้องการที่จะมาหาลู่ทางให้ตัวเองอะควรจะมาแบบ au pair หรือเรียนภาษาก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยต่อยอดนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นคำถามข้อที่สี่นะคะ อยู่เยอรมันพี่ใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ พี่ใช้ภาษาเยอรมันหมดเลยนะคะ เพราะว่าประเทศเยอรมันนะคะ ถามว่าคนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ไหมได้ค่ะ แต่ยังไงเสียแล้วเราก็อยู่ประเทศเยอรมันเนาะ ฉะนั้นทุกคนหรือว่าเราทุกคนก็ต้องใช้ภาษาเยอรมันค่ะ ภาษาเยอรมันนะคะ ก็เดี๋ยวจะสอนวันนี้นะคะคำว่า how are you how are you ภาษาเยอรมันก็จะพูดว่า wie geht es dir wie geht es dir หรือว่า hello นะคะ ก็จะแบบ guten Tag guten Tag เนี่ยหรือว่าถ้าเกิดภาษาภาษาเยอรมันที่บอกว่าเราอ่ะเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ พยาบาลก็คือ nurse nurse แต่ว่าภาษาเยอรมันนะคะ พูดว่า Krankenschwester จริงๆแล้วมันเป็นคำศัพท์เก่านะ แต่ว่าใครๆก็ยังพูดกันอะหรือว่าคนไข้ก็ยังเรียกเรานะแบบ Schwester Schwester เป็นแบบเหมือนคำสั้นอะเขาก็เรียกเรา Schwester ข้อห้าค่ะ ต้องพูดอ่านเขียนภาษาเยอรมันไหมคะ ต้องค่ะจำเป็นมากเพราะเวลาเราเขียนชาร์ตคนไข้ หรือว่าเราเขียนแบบบันทึกพยาบาลยังไงเราก็ต้องเขียนเป็นภาษาเยอรมันทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นระดับภาษาเยอรมันก็คือต้องได้นิดนึงแล้วก็ต้องเรียนจริงๆค่ะ เพื่อที่จะเขียนบันทึกพยาบาลได้ถูกต้องนะคะ โอเค ข้อหกค่ะจำกัดอายุไหม คือเอาจริงๆตามประสบการณ์นะคะ ตอนนี้เรื่องอายุเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยค่ะว่ารัฐบาลเยอรมันจำกัด แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเราอายุมากโอเค ไฟอาจจะหมด ฉะนั้นจริงๆแล้วอะประสบการณ์ก็คือมีคนรู้จักคือ สี่สิบห้า เขาก็ยังไปเทียบไม่มีการจำกัดอายุอะต้องใช้คำพูดนี้ดีกว่า แต่ตัวเราอะเราจำกัดตัวเราเองหรือเปล่าถ้าเราอายุมากนะคะ อันนี้คือคำตอบจริงๆ ต่อไปนะคะ ข้อเจ็ด ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะ ประสบการณ์การทำงานเนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องกี่ปีจากวอร์ดไหนไม่จำเป็นเลยค่ะ ไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องมีประสบการณ์มาจากไทยแล้ว ไม่จำเป็นเลยค่ะว่าคุณต้องอยู่วอร์ดไหนมา ยกตัวอย่างเลยค่ะ ยกตัวอย่างตัวเองเลยนะคะ ไฟไม่เคยทำงานเป็นพยาบาลที่เมืองไทยเลย ไฟพูดเลย ไฟไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าเมืองไทยกับเยอรมันเนี่ยการเป็นพยาบาลแตกต่างกันยังไง เพราะด้วยความที่ว่าไฟไม่เคยทำงานที่ประเทศไทยเลย คือไฟเรียนจบไฟมาเลยอะฉะนั้นไฟไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยว่าเป็นยังไง แต่ไฟสามารถยืนยันได้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์จากประเทศไทยเพื่อที่จะมาเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนี เพราะว่าไฟไม่มีประสบการณ์ คือไฟอ่ะพูดจริงๆเลยมาไม่เก่งเลยนะ แต่ว่าเก่งการเอาตัวรอด แล้วก็คือภาษาได้ระดับหนึ่งมันเลยทำให้ถูๆไถๆได้ โดยที่ อ่าสามารถอยู่รอดปลอดภัยมา สาม ปีกับการเป็นพยาบาลที่นี่นะคะ จากศูนย์เลยมาจากนักเรียนหลังห้องเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นพยาบาลที่นี่ได้ ใจรักอย่างเดียวเลยค่ะ ที่จะพูดภาษาเยอรมัน และใจรักที่จะทำงานบริการหรือว่างานพยาบาลนะคะ สอบถามเกี่ยวกับรายได้และชั่วโมงการทำงานต่อสัปดาห์ต่อเดือน ถ้าพูดถึงรายได้นะคะ ก็คือจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่ตอบไปแล้วแหละว่ารายได้พยาบาลในเยอรมันเนี่ยมันประมาณไหน แต่ว่าจะตอบอีกทีหนึ่งแล้วกันเป็นแบบคร่าวๆในคลิปนี้ก็คือ ถ้าเป็นพยาบาลจบใหม่นะในในฐานะไฟเนี่ย ไฟได้มาแล้วตั้งแต่ สองพันเก้าร้อย ยูโรถึง สามพันหกร้อย ยูโร อันเนี้ยไฟได้มาจริงๆ ไม่ได้โกหกและไม่ตอแหลเลยเรื่องจริงทั้งหมด อ่าทำงานนะคะ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็คือ แปด ชั่วโมงอ่าต่อวันไม่มีการควงเวรค่ะ กฎหมายที่นี่ไม่ให้เราควงเวรเลย เอาจริงๆเลยไหมใครได้ควงเวรเนี่ยก็คือโดนโรงพยาบาลโกงนะคะ ถ้าเรารู้สิทธิของเราเนี่ยเราสามารถฟ้องร้องได้หรือเราสามารถพูดได้เลยค่ะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้กับเรา เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ควงเวรค่ะ จริงๆการทำงานในประเทศเยอรมันนะคะ แค่เกิน สิบ ชั่วโมงอ่ะผิดกฎหมายแล้วค่ะต่อวัน ฉะนั้นเนี่ยต้องระวังแล้วก็ต้องดูสิทธิของตัวเองนะคะ การเป็นพยาบาลที่เยอรมันไม่มีการควงเวรค่ะ ไฟทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์จริงค่ะ สิบนะคะ ภาษาต้องระดับไหน เหมือนตอนนี้ก็พูดไปแล้วต้นคลิปก็คือภาษาต้องระดับ บี สอง นะคะ บี สอง Certificate คุณต้องได้มาค่ะ ข้อสิบนะคะ โอเค คำถามข้อนี้จะเป็นคำถามข้อสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับค่าครองชีพประมาณเท่าไหร่ ค่าครองชีพในประเทศเยอรมันเนี่ยเราจะพูดได้แค่คร่าวๆนะคะ เพราะด้วยความที่ว่าแต่ละเมืองเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วเมืองที่ไฟอยู่นะคะ เป็นเมืองที่ค่าครองชีพสูงที่สุดในประเทศเยอรมนีนะคะ ก็คือเมืองมิวนิก ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตอบเลยในที่นี้ก็คือถ้าสมมติว่าคุณจะพูดถึงอ่าห้องเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่ในประเทศเยอรมนี ถ้าคุณอยากจะอยู่ห้องแบบส่วนตัว แล้วก็เป็นห้องที่โรงพยาบาลจัดหาให้หรืออะไรอย่างเงี้ย ขั้นต่ำไฟพูดเลยว่าคุณต้องมีประมาณ ห้าร้อย ยูโร ถึง หกร้อย ยูโรเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายแค่เฉพาะค่าห้องนะคะ ตอนนี้นะคะไฟก็ตอบคร่าวๆแล้วเนาะกับการทำยังไงถึงจะได้มาเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมนีเนาะก็หวังว่าคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนจะได้คำตอบในคำถามที่ถามมา เส้นทางมันยาวมากอะ่ะ มันจะต้องแบบว่าดูกันเป็นจุดแต่ละจุดไปอะ่ะ แต่ถามว่าฟ้ายินดีจะช่วยนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่มีใจรักที่อยากจะมาเป็นพยาบาลในประเทศเยอรมันจริงๆอะ่ะ ไฟยินดีช่วย แต่คือก่อนที่ไฟจะช่วยเนี่ยก็ต้องศึกษากันนิดนึงเนาะ แล้วก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร อ่านมานิดนึงอะว่าแบบมันจะต้องยังไงหนึ่งสองสามแล้วหลังจากนั้นอะแต่ละจุดแต่ละจุดอะไฟช่วยได้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ใจสู้แล้วก็รักที่จะมาเป็นพยาบาลที่เยอรมนีนะคะ ในเมื่อถ้าไฟทำได้ไฟมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกัน ทุกคนสามารถมาได้กับเหมือนไฟเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย